สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับอังเช่นเคยนะคะ ที่เพจฟอร์ดแต่งหล่ออังok จัดให้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็อยู่กับรถหล่อๆคันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น Next Gen Wildtrak ค่ะ ขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่งได้หล่อมากๆค่ะเดี๋ยวอังจะพาไปดูเลยนะคะ ว่าแต่งอะไรกันบ้างค่ะ มาเริ่มนะคะที่ด้านหน้าเลยนะคะ ที่สกู๊ปด้านบนค่ะ เป็นสกู๊ปนะคะทรงฟีดนะคะ แล้วก็เป็นอ่า two-tone สองสีนะคะ เป็นสีดำด้านกับสีดำเงานั่นเองนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับรูปม้าแบบนี้เลยนะคะทำให้ดูโดดเด่นนะคะ แล้วก็ดูเท่มากๆเลยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้านะคะ ทรงยอดฮิตเลยนะคะ ก็เป็นทรง Raptor วี หก นั่นเองนะคะอังใส่ชุดครอบไฟให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็โทนด้านหน้าเนี่ยตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นสีแดงตัดด้วยสีดำนั่นเองนะคะ แล้วก็ไฟนะคะของเขานะคะเป็นไฟรูปทรง C-clamp ค่ะนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเส้น daylight นะคะ ที่เป็นทรง C-clamp แบบนี้นั่นเองนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะที่เป็นกันชนนะคะ ก็จะเป็นสีกาไฟนะคะ แล้วก็เป็นโทนสีดำนะคะ ด้านล่างนะคะ แล้วก็ข้างล่างนะคะ มีที่ลากจูงด้วยนะคะ อันนี้สเปคจากโรงงานเลยนะคะ แข็งแรงมากๆและใช้งานได้จริงค่ะ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ก็เป็นไฟตัดหมอกอัจฉริยะนั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ว่าหล่อแค่ไหน ด้านข้างนะคะก็จะเป็นซุ้มล้อนะคะ ขนาด หก นิ้วนั่นเองนะคะ เป็นลายแบบมีหมุดค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ เสริมหล่อนะคะ ด้วยการยกนั่นเองนะคะที่ สาม นิ้วค่ะ เพราะว่าต้องรองรับกับล้อใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ คันนี้นะคะ offset ลบอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ค่ะนะคะ ลึกมากๆเลยนะคะ เราก็จะมีความร้นออกมานะคะ นี่เลยแล้วก็เป็นซีรีส์ยางนะคะที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะล้อแม็กก็หล่อมากๆเลยนะคะอ่าถัดมาที่ด้านข้างนะคะ ก็นี่เลยค่ะ เป็นสไตล์แบบเรียบหรูดูแพงนะคะ เป็นโทนแบบเรียบๆ สีดำดุๆนั่นเองค่ะราวหลังคานะคะ เป็นของ Wildtrak มีมาให้อยู่แล้วสเปคจากโรงงานค่ะนะคะ แล้วก็นี่เลย กันสาดใส่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เบ้ารองมือจับอังใส่ให้เรียบร้อยค่ะ บันไดข้างนะคะ เป็นดีไซน์แบบใหม่นะคะ แนวสปอร์ตนะคะ ใส่ <laughs> จะบอกว่าใส่ให้เรียบร้อยไม่ใช่ อันนี้เป็นสเปคมาจากโรงงานอ๋อโอเคนะคะ ที่ด้านหลังนะคะ ก็นี่เลย อันนี้ก็เป็นดีไซน์ใหม่ของเขานะคะ แล้วก็ roll bar นะคะ เป็น roll bar Wildtrak มีมาให้อยู่แล้วนะคะ นี่แล้วก็มาที่นี่นะคะ อันนี้ลูกค้านะคะ ติดเพิ่มนะคะ เป็นของ Hummer นั่นเองนะคะ เป็น roller shutter นะคะ แบบไฟฟ้ามีรีโมทให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝาท้ายกระบะนะคะ ก็จะเป็น เป็นแบบเว้าโลโก้ค่ะ เพราะว่าตัว Wildtrak เนี่ยเขามีกล้องนะคะ มีกล้องแล้วก็โทนนะคะทำเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยขอบสีแดงนั่นเองค่ะ โอเค นะคะ เดี๋ยวนะคะอังพาไปดูด้านในนิดนึงนะคะ ก็ พาดูบ่อยๆอยู่แล้วเนาะในส่วนของ Wildtrak นะคะเขาก็เดินด้ายด้วยสีส้มค่ะนะคะ เดินด้ายด้วยสีส้ม แล้วก็เบาะเนี่ยปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะนะคะ หน้าจอเนี่ยขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ หน้าจอกลางนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเต็มระบบค่ะ นะคะ แล้วก็หน้าจอด้านหลังเป็นหน้าจอใหม่ขนาด แปด นิ้วค่ะ เป็นแบบแอนิเมชันเลย โอเค พี่ๆนะคะที่สนใจนะคะในรุ่น Wildtrak นะคะ อังแนะนำเลยค่ะ เป็นรุ่น สี่คูณสอง ได้เลยนะคะ แล้วก็อังมีรถพร้อมส่งมอบนะคะ พี่ๆอยากได้สีอะไรนะคะ คันนี้มี หก สีเลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาหาอังได้เลยค่ะ ที่เพจฟอร์ดแต่งหล่ออังokนะคะ หรือว่าโทรหาอังได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ สี่ ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด นะคะ อังยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ